สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าค่ะ เป็นไงคะ มีใครได้ดูนะคะ ติดตามชมซีรีส์เรื่องที่คุณเฉินเสี่ยว แล้วก็คุณหลี่ซินแสดงบ้างคะ ตอนนี้มีชื่อภาษาอังกฤษเป็น Miles to Go นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของเส้นทางแห่งชีวิตนั่นเองค่ะ ถ้าเราแปลเป็นไทยจากนิยายต้นฉบับนะคะ ซึ่งหวานได้เกริ่นไปแล้วเมื่อ episode ก่อนหน้านี้ว่านิยายต้นฉบับเป็นผลงานคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ของนามปากกาของท่านของนามปากกาว่าลู่เย่านะคะ เป็นผู้ที่เขียนเนี่ยแหละค่ะสำหรับเรตติ้งนิยายนะคะ ก็ประมาณ 8.7 นะคะ ก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในประเทศจีนเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็เป็นแนวของการดำเนินชีวิตนี่แหละค่ะ เน้นชีวิตของคนจีนนะคะ ที่อยู่ทางเหนือของประเทศจีน แล้วก็เดินทางเข้ามาที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนั่นเองก็เป็นแนวของความสู้ชีวิตค่ะ นี้หวานก็ดูไปได้ 5 ตอนแล้วนะคะ เพราะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของซีรีส์ที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่กำลัง on air อยู่ณตอนนี้ ซึ่งบางทีเราดูไปแล้วมันก็เกิดความ เดาได้เบื่อหน่ายสำหรับเรื่องที่เป็นความรักๆใคร่ๆนะคะ romantic comedy อะไรแบบนี้ก็เปลี่ยนมาดูแนวสังคมแนวชีวิตบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เรื่องนี้มีการสร้างมาก่อนแล้วตั้งนานมาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอย่างที่หวานบอกว่านิยายต้นฉบับคือได้รับความฮอตฮิตมากๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องเคยมีเวอร์ชั่นที่ถูกสร้างมาแล้วแน่นอน แต่ว่าถามว่าถ้ามันเป็นแนวของตลาดเมืองไทยไหมก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเมืองไทยก็ไม่ได้ชอบเรื่องราวที่เป็นแนวชีวิตมากขนาดนี้ <laughs> แต่ว่าที่จีนนะคะ เขาก็เหมือนกับว่าเขาได้ดูตัวเขาเอง แล้วก็การแบบต่อสู้ดิ้นรนจนกระทั่งประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ จากแบบว่าคนบ้านนอกคนหนึ่งแล้วเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะมาแบบ up ฐานะของตัวเองด้วยความไม่ใช่ว่าด้วยความอื่นๆนะ ก็คือเขาดำเนินชีวิตด้วยการสู้ของเขานะคะ การที่พยายามศึกษาเล่าเรียนทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้มีโอกาส คือไม่ได้มีเงินมากมายอะไรอย่างนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เรื่องนี้ท่านผู้เขียนนะคะ ก็คือหวานได้มีโอกาสไปอ่านแบบบทความบนเวยป๋อแล้วก็พวกบล็อกเกอร์ต่างๆ เขาเขียนถึงนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็คือคุณลู่เย่านะคะ ซึ่งเป็นนามแฝงนามปากกาของท่านผู้แต่งเรื่องนี้ก็คือ เริ่มต้นการเป็นนักเขียนนะคะก็ตอนช่วงอายุแบบว่า อะไรดีอะประมาณ 38 ปีนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 18 ปีเนี่ยเขายังคงทำอาชีพแบบถีบรถสามล้ออยู่เลยนะคะ ซึ่งเขาก็แบบมีความอยากที่จะเรียนเอาง่ายๆ แต่ว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจของครอบครัวที่ไม่พร้อมนะคะ เขาก็พยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองมาตลอดเวลา แล้วก็ถีบสามล้อนะคะ เพื่อที่จะเก็บเงินเก็บทองนี่แหละค่ะ เอาไว้เป็นก้อนๆนะคะ ทีเนี้ยไอ้นิยายเรื่องนี้เขาก็เลยใส่ชีวิตของตัวเองเนี่ยไป ให้กับพระเอกนะคะ ซึ่งตัวของพระเอกในเรื่องก็คือเกาเจียหลินนี่แหละค่ะเขาใส่ชีวิตของท่านผู้แต่งใส่ชีวิตของตัวเองลงไปในบทของเกาเจียหลินนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะเห็นว่าถ้าเกาเจียหลินประสบปัญหาอะไรยังไงนะคะ นั่นก็คือเส้นทางที่ผ่านมานะคะ ของทางท่านผู้แต่งนั่นเองค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบเรียวๆนะคะทำให้คนอ่านได้รู้สึกซึ้งใจกับภาษาเขียนของเขามากเลยนะคะ พอมาในปี 2023 นี้นะคะ เรื่องนี้ก็ถูกแบบว่า on air มาแล้วที่ CCTV ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะดูเรื่องนี้แบบสตรีมมิ่งนะคะ สามารถจะมาดูเป็นเพื่อนหวานได้ที่ iQIYI นะคะ แพลตฟอร์ม iQIYI ค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ เท่าที่หวานดู 5 ตอนเราก็จะเห็นถึง โอ้โหค่ะ ดารานะคะหลี่ซิน <laughs> ทาหน้าก็คือดำหมดเลยผิวสีแทนนะคะ แล้วก็พระเอกของเรื่องคุณเฉินเสี่ยวก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังเห็นออร่าของความเป็นดาราของพวกเขาอยู่นั่นแหละค่ะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เหมือนจะว่าย้อนกลับไปในช่วงของปี 1982 นะคะ ก็เป็นยุค 80 เราจะเห็นบรรยากาศของการแต่งเนื้อแต่งตัวของนักแสดงนะคะ แล้วก็บรรยากาศของสถานที่ซึ่งก็ถ่ายทำกันที่ทางภาคเหนือของจีนนั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะไอ้เวอร์ชั่นปี 2023 เนี่ยมันไม่ใช่เวอร์ชั่นแรกนะคะ มันมีเวอร์ชั่นแรกในปี 2015 ค่ะ ซึ่งณตอนนั้นก็ได้คุณหวังเล่ยแล้วก็คุณสาวสวยนะคะธงลี่หยาแสดงรวมทั้งคุณหยวนหงด้วยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนั้นนะคะใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Ordinary World ค่ะ ซึ่งก็กวาดรางวัลมาเรียบเลยนะคะสำหรับสาขาของซีรีส์ค่ะ ก็อันนั้นเป็นเวอร์ชันในปี 2015 นะคะ ซึ่งหวานก็ไม่เคยดูเหมือนกันค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เพิ่งจะมาดูเวอร์ชันปี 2023 นี่แหละนะคะ ที่เป็นเวอร์ชันของคุณเฉินเสี่ยวแล้วก็คุณหลี่ซินนี่แหละค่ะสำหรับเวอร์ชั่นที่เป็นภาพยนตร์นั้นนะคะ ก็มีการสร้างไปตั้งแต่ในปี 1984 แล้วล่ะค่ะ โดยผู้กำกับนะคะ คุณอู๋เทียนหมิง ซึ่งนวนิยายนะคะ คือตีพิมพ์ออกมาจำหน่ายคือ 1982 แล้วหลังจากนั้นคือมันแบบว่า เข้าไปอยู่ในใจของคนที่อ่านนะคะ ก็เลยมันมีความดังใช่ไหมคะ ก็เลยนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ก่อนในปี 1984 นะคะ ซึ่ง เขาก็ไม่ได้ลงไว้ว่าประสบความสำเร็จไหมนะคะ <laughs> แต่ว่าคุณโจลี่จิงนะคะ เป็นผู้แสดงในบทของพระเอกคือเกาเจียหลินเนี่ยแหละค่ะในเวอร์ชั่นนั้นนะคะ แต่เวอร์ชั่นที่ได้รางวัลนะคะ เป็นเวอร์ชั่นซีรีส์ค่ะในปี 2015 นะคะ ที่หวานได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะในเวอร์ชั่นที่เรากำลังดูอยู่กันนี้นะคะ 2023 เนี่ยได้คุณเหยียนเจี้ยนกังนะคะ มาเป็นผู้กำกับหรือว่า director นั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่หวานเล่าไปว่าเขาจะเน้นนะคะ เป็นภาพแบบพาโนรามาด้วย มีโดรน มีอะไรให้เห็นถึงบรรยากาศของภาคเหนือของจีนนะคะ เทคนิคการถ่ายทำก็จะมีความคล้ายๆกับภาพยนตร์ค่ะสำหรับเรื่องนี้ แต่ถามว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบมีไหมหลังจากที่ on air ไปก็มีนะคะ หวานไปอ่านแล้วก็เป็นเรื่องราวของคนรุ่นใหม่ที่ดู ซีรีส์ในยุคแบบว่า 80 นั่นแหละค่ะ ก็คือเขาก็ไม่ชินนะคะ ชาวเน็ตก็ไม่ชินกับ รูปร่างหน้าตาที่จะต้องทาสีแทนๆ แล้วก็ผมเผ้าที่จะต้องมีความฟูฟ่องอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนั้นๆไป แต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อแท้นะคะ ควรที่จะดูที่บทละครมากกว่าค่ะเริ่มต้นมาเราก็จะเห็นถึงชีวิตของตัวละครพระเอกนะคะ เกาเจียหลินว่ามีความขึ้นขึ้นลงลงมากๆเลย คือเขาเนี่ยอยู่ที่แบบว่าหมู่บ้านในชนบทนี่แหละค่ะ แล้วก็มาทำหน้าที่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นครูเสริมในโรงเรียนประถมค่ะ หลังจากที่เขาก็ไปสอบนะคะ เข้ามหาวิทยาลัยไม่ผ่านสักทีไม่ผ่านสักทีนะคะ ก็เป็นเวลา 3 ปีเลยค่ะ ก็มาเป็นคุณครูอยู่นะคะ ที่โรงเรียนประถม จากนั้นนะคะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ท้อหรอก เขาจะต้องทำให้ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาก็เลยในเมื่อเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ เขาก็ศึกษาหาความรู้เอง แล้วพอเขารู้ว่าที่ในเมืองนะคะ รับนักข่าว เขาก็เลยเอาโอกาสณจุดเนี้ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาจากการที่เป็นครูทดแทนนะคะ เป็นครูสอนเสริมในโรงเรียนประถมเนี่ยก็ไปค่ะ เอาลาออกแล้วก็ไปสมัครเป็นนักข่าวในเมืองนะคะ <laughs> เราก็จะเห็นว่าคุณเฉินเสี่ยวนะคะ เล่นบทนี้ได้ดูเป็นหนุ่มบ้านนอกจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ในตอนที่เขาเป็นนักเรียนคนเดียวเป็นความหวังของหมู่บ้านชนบทแห่งนี้ที่จะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ แต่ว่าเขาก็คือเขาอะนอกจากที่ว่าจะไม่มีโอกาสมีเวลาอ่านหนังสือเยอะๆแล้ว เขายังถูกแทนที่โดยเกาซวงซิงอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็มีอีกคนหนึ่งนะคะ ที่คนอื่นคือผู้ใหญ่อะสนับสนุนอีกคนหนึ่ง ไม่สนับสนุนตัวของพระเอกให้ไปแบบว่าเรียนมหาวิทยาลัยนั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้ตัวของเขานะคะ ก็หมดหวังที่จะเข้ามหาวิทยาลัยละ เขาก็เลยเป็นครูประถมก็ได้นะคะ จากนั้นพอเข้าเมืองนะคะ ก็ได้มาเจอแบบว่าเพื่อนร่วมงานสวยๆนะคะ เป็นนักข่าวอะไรแบบนี้ อย่างตัวละครหวงหยาผิงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้พระเอกของพวกเราก็มีความแบบเอ้ยมีความรักอะไรขึ้นมา แต่ว่าชีวิตเขาก็ยังไม่พร้อมนะคะ แล้วก็หวงหยาผิงเป็นคนที่สวย แล้วก็มีความแข็งแกร่ง คือเป็นผู้หญิงในอีกมุมมองหนึ่งอะค่ะ ที่เธอก็พัฒนาตัวเองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คือนางเอกของพวกเราที่รับบทโดยคุณหลี่ซินนี่แหละค่ะ ก็ เรียกได้ว่าคุณหลิวนะคะ <laughs> คุณหลิวก็เป็นผู้ที่มีความอบอุ่นค่ะ และมักจะเป็นผู้ที่พูดให้กำลังใจกับตัวของพระเอกนะคะ เพราะฉะนั้นพระเอกก็เลยแบบว่าชอบความเรียบง่ายแบบลักษณะบุคลิกของนางเอกมากกว่า ซึ่งคุณหลี่ซินก็ถ่ายทอดบทนี้ออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันก็จะมีความขึ้นขึ้นลงลงของชีวิต ซึ่งจาก 5 ตอนแรกนี้พวกเราก็สามารถจะดูแล้วก็แบบเข้าถึงความเป็นชนบทจริงๆนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยแต่ละชนบทมากๆเลย คือขนาดหวานนะเป็นคนสุพรรณบุรีนะคะ หวานยังรู้สึกว่าที่เนี่ยถิ่นบ้านเกิดของพระเอกนะคะ เกาเจียหลินเนี่ยมีความแบบโอ๊ยกันดารกันดารมากกว่า แล้วก็มีความเป็นชนบทมากกว่าสุพรรณบุรีอีกนะคะ <laughs> นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาถึงเวอร์ชั่นของละครณตรงนี้นะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนไปบ้างในปี 2023 แหละเท่าที่เห็นนะคะ ก็คือมันจะมีเรื่องราวของเทคนิคการถ่ายทำที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าหวานก็ได้มีโอกาสที่จะไปแบบว่าเปิดดูของเวอร์ชั่นเก่าๆ ซึ่งฟิล์มนะคะของเรื่องมันก็มีความเก่ามากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูในปี 2023 มันก็จะดูว่าค่อนข้างล้าสมัยนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนมาดูแบบนี้แล้วกัน แต่พอดูแบบนี้นะคะ เทคนิคการถ่ายทำดี แต่ว่าก็ดูว่าจะยังเป็นยุค 80 อยู่นะคะ เพราะว่านักแสดงแต่งเนื้อแต่งตัวกันก็ออกจะโบราณโบราณค่ะ พวกเราก็ต้องปรับตัวนิดหนึ่งนะคะ ตอนดู เรื่องนี้นะคะมันก็จะมีเรื่องราวของโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ บางครั้งคือเราจะรู้ว่าโอกาสของชีวิตบางทีเหมือนกับว่ามันจะเป็นของเราอยู่แล้ว แต่ในที่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ของเรานะคะ มันก็มีเรื่องราวของความเป็นโชคชะตาอยู่ด้วย แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็มีเรื่องราวของเมื่อโชคชะตามันเป็นแบบนี้แล้วนะจะยอมแพ้หรือว่าจะก้าวต่อไปนะคะ ซึ่งณจุดนี้พวกเรารู้อยู่แล้วว่าพระเอกกับนางเอกนะคะ เขาเลือกที่จะก้าวต่อไปค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะตัวพระเอกนะคะ ก็สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ คือเราจะเห็นว่าเขาก็ มีความขัดแย้งในตัวเอง คือบางครั้งเนี่ยเขานั่งทอดถอนใจนะคะเพื่อนๆ คือเขาจะรู้สึกว่าท้อๆกับชีวิต แต่ถามว่าพอเขาเงยหน้าขึ้นแล้วเนี่ย คือเขาจะไปต่อไหม เขาไปต่อนะคะ ถึงแม้ว่าในดวงตาของเขาจะรู้สึกว่าท้อก็ตาม ซึ่งณจุดนี้คุณเฉินเสี่ยวนะคะ ก็แสดงได้ดีจริงๆเลยค่ะ ก็เป็นเหมือนกับชีวิตคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีความดื้อรั้นว่าฉันเนี่ยไม่เชื่อหรอกว่าโชคชะตาจะเลือกเส้นทางมาให้ฉันแต่แบบนี้แบบนี้ก็คือเลือกเส้นทางที่ลำบากไม่ประสบความสำเร็จอะไรมาให้นะคะ ก็คือพระเอกเนี่ยไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเผชิญหน้าไม่ว่าเขาจะอยู่ในจุดที่ด้อยกว่าหรืออะไรนะคะซึ่งความสูญเสียของตัวพระเอกนั้นมีเยอะไหมมีเยอะค่ะ เพราะว่าคนรอบข้างเขาก็ไม่ได้เข้าข้างเขาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็โชคดีที่มีแบบนางเอกนี่แหละค่ะที่คอยแบบว่าให้กำลังใจนะคะ เหมือนกับว่า สู้ซี่เป็นเหมือนกับแสงอาทิตย์อันอบอุ่นให้เขาบ้างนะคะ ก็คนเราอ่ะถ้ามีจุดหนึ่งนะคะที่เป็นประกายแล้วมีความรู้สึกว่าฉันมีความหวังนะคะ เขาก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้แล้วล่ะเอาจริงๆนะ ก็เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้เห็นถึงชีวิตเหมือนกับคนติดดินคนธรรมดาทั่วไปนะคะ ที่ต้องการจะประสบความสำเร็จคนหนึ่ง แล้วก็เดินไปในเส้นทางที่เรียกว่าเป็นความทะเยอทะยานในด้านที่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่า เดินไปแบบต้องเอาตัวเข้าแลกหรือเดินไปแบบว่าจะต้องทำเรื่องราวที่ทุจริตเสียหายผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลย แต่เป็นเรื่องราวของการสู้ด้วยแรงใจนะคะ แล้วก็การเก็บสะสมประสบการณ์ แล้วก็ ถ้าอยากจะเรียนเก่งอยากจะรู้อยากจะพัฒนาตัวเองได้อาชีพที่ดีมากขึ้นก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรอบรู้แล้วก็กว้างขวาง เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องอ่านมากๆค่ะ แล้วก็ไม่มีโอกาสไปเรียนก็ต้องอ่านนี่แหละนะคะ การอ่านก็จะช่วยให้ตัวเองมีความรู้ได้อย่างกว้างขวางนี่ก็จะเราก็จะมีตัวแทนอย่างเกาเจียหลินนะคะ เป็นผู้ที่ถ่ายทอดนะตรงนั้นออกมาค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเวลานะคะ ก็แวะมาดูเรื่องนี้บ้างนะคะ เป็นแนวที่หวานก็รู้ว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่ แต่หวานเชื่อว่าจะมีบางท่านนะคะ ที่ดูในแนวนี้ แล้วก็ดูแล้วก็เราได้อะไรหลายอย่างอ่ะจากการดูซีรีส์ในแนวนี้นะคะ <laughs> หวานก็หวังว่าทุกท่านนะคะ ก็จะมีคนดูเป็นเพื่อนหวานบ้างสำหรับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องนี้นั้นนอกจากพระเอกนางเอกแล้วนะคะ ก็ยังมีค่ะ ยังมีดาราสมทบอีกหลายๆท่าน ซึ่งหวานก็เคยแนะนำไปแล้วใน episode ที่แล้วนะคะ ว่าเป็นผู้ที่เป็นยอดฝีมือทั้งนั้นเลย พวกเราเห็นเขานะคะ มาจากหลายๆเรื่องแล้ว แล้วก็เรื่องนี้นะคะ on air บน CCTV ของประเทศจีนด้วยนะคะเท่าที่ดูมา 5 ตอนนะคะ หวานก็สามารถจะแบบว่าพูดได้ว่าไอ้ละครแนวเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าชีวิตคนเราอ่ะในการดำเนินชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เสมอแหละ มันก็มีช่วงเวลาที่ดี มันก็มีช่วงเวลาที่ทุกข์นะคะ มันไม่สามารถที่จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราอ่ะพอใจได้ทุกๆวันทุกๆที่ทุกๆเวลาหรอกเราต้องมีความกระตือรือร้น เราต้องมีความขยันนะคะ แล้วก็มองไปที่ผู้คนที่มีชีวิตหลากหลายเนี่ยแหละค่ะ เราก็ไม่ควรที่จะแบบว่า เขายังจะต้องไขว่คว้าในการดำเนินชีวิตไป เพราะฉะนั้นชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักชีวิต แล้วก็คำว่าท้อแท้เนี่ยเราก็อย่าอยู่กับมันนานค่ะ เพราะว่าความท้อแท้ก็ไม่เคยนำสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชีวิตเรานะคะ โดยเฉพาะจิตใจ เพราะฉะนั้นต้องมีความกระตือรือร้นแล้วก็ขยันอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ นี่ก็คือชีวิตนะคะ <laughs> เราดู 5 ตอนเราก็รู้สึกถึงไอ้จุดนี้ได้แล้วล่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ในการที่จะดำเนินชีวิตของพวกเราต่อไป แล้วใครรู้สึกท้อนะคะ ก็หันมาดูเรื่องราวที่มาดูคนอื่นเขาสู้บ้างนะคะ อย่างท่านนักเขียนคนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ท่านก็ ปั่นจักรยานนะคะ ปั่นสามล้อถีบนะคะ ที่จีนเนี่ยมาตั้งแต่อายุ 18 แล้วก็มาเริ่มเป็นนักเขียนนะคะ สะสมประสบการณ์ก็กว่าจะประสบความสำเร็จเขียนเรื่องนี้ออกมาเสร็จนะคะ ก็คืออายุ 38 ปีแล้วนะคะ ก็คำว่าแก่ไม่มีนะคะ <laughs> มีแต่คำว่ามากประสบการณ์ละกันนะคะ เอาคำนี้ไปนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ